ดิฉันเล่าเป็นประจำเลยนะคะว่าถ้าอยากลดน้ำตาลพุ่งให้กินเป็นลำดับคือเริ่มจากผักโปรตีนไขมันแป้งและน้ำตาลคราวนี้มันจะเกิดปัญหาค่ะตรงที่ว่า แต่ว่าอาหารที่ฉันกินเป็นอาหารจานเดียวเป็นผัดกะเพราเป็นผัดไทยเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วมันจะกินเป็นลำดับได้ยังไงมันจะผักจากไหนในก๋วยเตี๋ยวและในผัดกะเพรานึกออกไหมคะ ถ้าเป็นแบบนั้นนะคะวิธีแก้คือให้กินสลัดเป็นอาหารจานแรกเลยค่ะหมายความว่ายังไงก็คือถ้าคุณมีก๋วยเตี๋ยวเป็นจานเดี่ยวแบบนี้คุณหาสลัดเลยค่ะเป็นจานเล็กๆเป็นจานแรกกินสลัดเป็น starter เหมือนสไตล์อาหารเมดิเตอร์เรเนียนที่เป็นอาหารสุขภาพดีเลยสลัดที่เอามาแล้วต้องปริมาณเท่าไหร่คะอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของมื้ออาหารที่คุณกินให้เป็นสลัดที่เป็นจานแรกและถ้าเป็นสลัดแล้วน้ำสลัดล่ะคะน้ำสลัดเลือกที่เป็นน้ำสลัดที่มีน้ำตาลน้อยและถ้ามีน้ำตาลอยู่ในน้ำสลัดให้กินน้ำสลัดน้อยที่สุดเพราะว่าจะได้ลด ผลกระทบจากน้ำตาลนั่นเองหรือของดิฉันสลัด starter ของดิฉันน้ำสลัดมักจะเป็นน้ำส้มสายชูผสมกับน้ำมันมะกอกซึ่งสำหรับดิฉันเป็นรสชาติที่ดีเลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าคุณเป็นอาหารจานเดียวคุณเอาสลัดเป็น starter เป็นจานแรกปริมาณอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำสลัดให้ไม่ไม่มีน้ำตาลจะดีที่สุดจะลดน้ำตาลพุ่งได้ค่ะ